สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะสิงห์สมิหลาฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลพะวงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับองค์กรของเราก่อนเลยค่ะ
เทศบาลตำบลพะวงตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ปัจจุบันตำบลพะวงถือเป็นประตูสู่นครสงขลาชั้นแรก เป็นแถบชานเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น เป็นแหล่งที่ตั้งของแหล่งธุรกิจ ห้างร้าน และสถานบริการมากมาย ทั้งเป็นของภาครัฐและเอกชน รวมทั้งเป็นที่ตั้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา โรงพยาบาลสงขลา และโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ มีแหล่งท่องเที่ยวคือสะพานติณสูลานนท์ สวนป่าเปรม พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ องค์การบริหารส่วนตำบลพะวงได้ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลพะวง เมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2549 เทศบาลตำบลพะวง ภายใต้การบริหารของนายเจือกิมอัน นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลพะวง แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น1สำนัก 5 กอง ดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล ดูแลงานด้านบริหารทั่วไป งานการเจ้าหน้าที่ งานกิจการสภา งานส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน งานกฎหมายและคดี งานวิเคราะห์นโยบายและแผน งานจัดทำงบประมาณ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานเทศกิจ งานทะเบียนราษฎร์ กองคลัง ดูแลงานด้านการเงินและบัญชี งานพัสดุและทรัพย์สิน งานสถิติการคลัง งานแผนภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน งานพัฒนารายได้ งานผลประโยชน์และกิจการพาณิชย์ กองช่าง ดูแลงานด้านวิศวกรรม งานสถาปัตยกรรม งานผังเมือง งานสาธารณูปโภค งานจัดสถานที่และการไฟฟ้าสาธารณะ งานกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดูแลงานด้านงานสุขาภิบาล อนามัยและสิ่งแวดล้อม งานรักษาความสะอาด งานส่งเสริมสุขภาพ งานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ งานสัตวแพทย์ กองการศึกษา ดูแลงานด้านงานโรงเรียนและการศึกษาปฐมวัย งานกิจกรรมศาสนา ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม งานกิจกรรมเด็กและเยาวชน การกีฬาและนันทนาการ กองสวัสดิการสังคม ดูแลงานด้านสังคมสงเคราะห์ งานพัฒนาชุมชน งานชุมชนเมือง
ครับต่อไปนะครับจะพาไปชมว่านักศึกษาแต่ละคนนะครับ ในแต่ละกองจะทำหน้าที่อะไรนะครับ ไปชมกันเลยครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้ากองคลังนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราจะพามาดูกันว่าในแต่ละวันเราทำหน้าที่อะไรกันบ้างในกองคลังตามมาเลยค่ะ
การจัดรายงานการจัดทำเช็คจะต้องเช็คเลขที่เช็คให้ตรงกับขั้วเช็ค รวมทั้งลงวันที่เลขที่เช็ค ชื่อบัญชีธนาคารและหมายเลขบัญชีธนาคาร ลงไปในใบฎีกาเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบในครั้งต่อไป
และตรงนี้นะคะก็คือที่นะคะที่แต่ละกองนะคะจะมาเอาแฟ้มนะคะที่ได้มาเสนอให้กับปลัดหรือว่าท่านนายกเซ็นไว้นะคะ ก็จะมารับนะคะที่รังนกกระจอกนะคะ ซึ่งก็จะมีป้ายนะคะบอกไว้ว่า ช่องไหนนะคะเป็นของกองไหนนะคะ ซึ่งทางนี้จะเป็นของกองช่างและก็นี่จะเป็นของกองคลังนะคะ เราก็จะนำกลับไปยังกองของเรานะคะ เพื่อที่ว่าจะตรวจเช็คว่ามีการเซ็นตกหล่นหรือไม่ถ้าเซ็นตกหล่นเราก็จะนำกลับมาคืนไว้ที่นี่ค่ะ
เมื่อนำแฟ้มที่เสนอเซ็นเสร็จแล้วออกจากรังนกกระจอกก็จะนำกลับมายังกองคลัง และจะมีการแยกว่า ฎีกาไหนมีการเซ็นตกหรือไม่ หากไม่มีเราก็จะนำไปให้พี่แต่ละคนค่ะ
และนี่นะคะก็คือหน้าที่นะคะเมื่อเรามาอยู่กองคลังนะคะ เราก็จะได้รับหน้าที่ในการให้คุมฎีกาโครงการนะคะ ก็คือโครงการนะคะที่จะอยู่ในแฟ้มแบบนี้นะคะ เราก็จะนำออกมานะคะ ใส่ในแฟ้มสีแบบนี้พร้อมทั้งเขียนลำดับที่และก็เขียนชื่อโครงการไว้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาค่ะ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนลงไปในทะเบียนคุมฎีกาโครงการค่ะ เพื่อที่ว่าให้ง่ายต่อการค้นหาในครั้งต่อไป หรือว่าจะมีกองต่างๆนะคะมายืมแฟ้มโครงการนะคะ เราก็สามารถหาได้ง่ายโดยที่ประหยัดเวลาด้วยค่ะ
ก่อนการเขียนเช็คทุกครั้ง ฎีกาทุกฎีกาจะต้องมีการตั้งหนี้ เพื่อที่ว่าจะได้ตรวจสอบได้ง่ายว่ายอดตรงกันหรือไม่
ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กันที่หน้าสำนักปลัดนะคะ มาดูกันว่าเราทำหน้าที่อะไรกันบ้างค่ะ
โดยทุกๆวันนะคะ จะเปิดเช็คในระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสงขลา เพื่อเช็คหนังสือในระบบของแต่ละวัน และทำการดาวน์โหลดหนังสือ เพื่อนำไปออกเลขหนังสือค่ะ เดินส่งหนังสือไปตามกองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือส่ง หนังสือรับ หรือหนังสือเวียน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในแต่ละกองเซ็นรับและดำเนินการต่อไป ลงพื้นที่แจกจ่ายหนังสือเชิญประชุมสภาเทศบาลตำบลพะวง ให้กับประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพะวง โดยได้มีโอกาสลงพื้นที่ตามหมู่บ้านเพื่อสอบถามปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ข้อมูลดังกล่าวที่ได้จะนำกลับมาทำการวิเคราะห์แผนและนโยบาย
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้ากองช่างกันแล้วนะครับ เรามาชมกันว่าในแต่ละวันของเรานะครับทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ ตลอดระยะเวลา 4 เดือนในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ได้รับหน้าที่ปั๊มลายเซ็นแบบแปลนก่อสร้างอาคารที่ประชาชนมายื่นก่อสร้าง ถ่ายเอกสารโครงการเทศบัญญัติ แบบแปลนก่อสร้าง บันทึกข้อความ ราคากลางและปริมาณงาน และเรียบเรียงเอกสารเก็บเอกสารตามเลขประจำปีงบประมาณ ตามเลขใบอนุญาตไว้ในตู้เก็บเอกสาร ทำหนังสือราชการไม่ว่าจะเป็นบันทึกข้อความ หนังสือส่ง หนังสือตอบรับ หนังสือขออนุมัติเบิกจ่ายค่าน้ำมัน การประเมินความโปร่งใสและคุณธรรมของหน่วยงานภาครัฐหรือ ITA และรายการซ่อมบำรุงรักษารถส่วนกลางของกองช่างประจำปีงบประมาณ 2564 ถึง 2565 และได้ลงพื้นที่สำรวจถนนวัดความยาวของถนน ลงพื้นที่ทำประชามติหมู่บ้าน เก็บขยะริมถนนภายในเทศบาลตำบลพะวง
ค่ะนะคะปัญหาและอุปสรรคนะคะที่ได้พบเมื่อไปฝึกงานที่กองคลังนะคะก็คือฎีกานะคะที่ไม่มีการจัดเรียง ตามวันที่หรือว่าประเภทของฎีกานะคะทำให้เมื่อมีการค้นหานะคะทำให้เกิดความล่าช้าหรือหาไม่เจอนะคะ แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาของเรานะคะก็คือการนำฎีกาเหล่านั้นนะคะมาจัดเรียงตามประเภทของฎีกาเข้าแฟ้มและนำฎีกานะคะมาจัดเรียงตามวันที่เดือนเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาซึ่งเราสามารถอ้างอิงได้มาจากสมุดพาสบุ๊กที่ว่าได้มีการนำมาตั้งที่นี่ค่ะ
ปัญหาและอุปสรรคในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ในสำนักปลัดเทศบาลตำบลพะวงนะคะ ปัญหาก็จะได้แก่การรับส่งแฟลชค่ะ เนื่องจากไม่มีความรู้ไม่มีทักษะในการรับส่งแฟลชเลยนะคะ และก็มีวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ คือการสอบถามพี่ๆนะคะ เพื่อให้ความรู้ในส่วนตรงนี้ แล้วก็นำมาจดบันทึกเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ
ปัญหาและอุปสรรคในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพณกองช่างนะครับ ก็คือการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ เนื่องจากประชาชนมาติดต่อกับกองช่างอยู่ตลอดเวลาทำให้เราอยู่กับความเสี่ยงนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาก็คือ โรคระบาดโควิด -19 เนี่ยเป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ แต่เราทำได้เพียงแค่ป้องกันตัวเองด้วยวิธีการสวมแมสสองชั้นล้างมืออยู่เป็นประจำและเว้นระยะห่างในการให้บริการครับ
พวกเรานักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพรัฐประศาสนศาสตร์ ขอขอบคุณเทศบาลตำบลพะวงที่ให้โอกาสในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในครั้งนี้ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ